MG ทุกรุ่นวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดู เริ่มกันที่ เอ็ม จี ไฟว์ ขายดีตลอดกาลกับวันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือน หรือออกรถ ศูนย์ บาท ชุดแต่งรอบคัน MG แซด เอส เครื่องยนต์เบนซิน ออกรถ ศูนย์ บาท แถมชุดแต่งรอบคัน หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน MG เอช เอส หนึ่งจุดห้า เครื่องยนต์เทอร์โบ เลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ดสิบสอง เดือน หรือรับส่วนลด สองแสนสามหมื่น บาท MG Extender รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน หรือฟรีดาวน์พร้อมชุดแต่งรอบคัน MG วี เอส เครื่องยนต์ไฮบริด ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี แซด เอส อี วี รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน และประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี เอ็ม จี โฟร์ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นาน สี่สิบแปด เดือน และประกันภัยชั้นหนึ่ง นาน สาม ปี MG อี พี รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี MG อี เอส ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี MG Max ไนน์ รถตู้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี โชว์รูม ศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ได้มาตรฐาน MG Able ปทุมธานี